เดี๋ยวเด้อ
พี่น้องพี่น้อง
ไม่ได้เร็วก็กัน
ไม่ยังเนาะสองเท่าดิ ฉันผู้พาผัวมาตัดผม
ซ่าก็เพิ่น
ฉันผู้พาผัวมาตัดผมค่ะ
ฮะ
แล้วก็เจอสองเท่านี้ พี่จะมาทำอะไร มาโกนอะไรคะ
พี่ก็เอามาตัดผมครับ
นึกว่าจะมาโกน <laughs> เยี่ยมบักคักพากันไปกินอันเจียวห่อนท่าขอนย่าง
ไม่โกน ไม่โกนเราแว็กเอา
โอ้ย นู่นค่ะหนูเหลิมได้คิวไป หนูเหลิมอยู่ในร้านเออนั่งวานเฝ้าเฝ้าไอบอลจิมาวันนั้น
เอาบอก เดี๋ยว เคลียร์ประเด็นกัน
ประเด็นอะไร
คือได้ยินข่าวว่าเขาซาว่าปลาผัว
เดี๋ยว
ปลาผัวตีหึงไหน
ไอ้ยังก่อนนะ
เขาซาว่าปลาผัวตี
ป้าจังได้ มันหายากเนี่ยเจ้าใจค่อยป้าได้จังได
ปลาผัวมาเลย
จะเป็นอื่นเดียวซาเราค้นกันเลย
โอ้ เขาทราบว่าเดี๋ยวนี้เขาทราบว่า อันเฮียงก็ว่าอัน เปลี่ยนกันเสื่องตีกับบาวี่พะนะ
อุ้ย
<laughs> ค่อยซูนขึ้นเบิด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 
เอาก็ดีได้ละพี่น้องมันเป็นตามีแห้ง
ฮะ
เป็นรสชาติเนาะ
ได้ เราเปลี่ยนรสชาติรสหยังไปทำแม่สาวไปตัดของหนูเหรอ
เออ ฮะ
ไอติม
ดูดกับพี่ไหม
โอ้ยไปค่ะ ไปตัดผมค่ะ
ดูดของพี่ไหมนี่ไอติมพี่
ไปตัดผมค่ะ
<laughs>
คุณพี่สิมาแบบ ออแอเล่นอยู่นี่บ่ได้นะจ๊ะหยังอีก
วันจะพอ พี่น้อง ยิ้มดีๆมันกันนะ
<laughs> มันยิ้มบ่ได้
<laughs>
หน้าเข่ง
น่าเก่งอึ้งตึงอยู่
ข้างหน้าอันนี้แก้มก็ออกก็ว่างเลย
อ้าวหนูก็ไปทำมาเหรอ
โอ้ยเมื่อย
ยายยีนะ
หัวก็มาหอดเตี่ยพี่หัวก็มาหอดบ่
ล่าสุด แมนครับ ล่าสุดเขาซาพี่แนนกับพี่เหลิมเลิกกันแล้ว
แล้วก็ไปเป็นกันกับอัน
ไปเป็นกันกับบีบี
ไอวี่ แม่เมื่อยจ้ะ พาคนปลามาตัดผมก่อนพุ่น มึงพุ่น
คนป้าได้คิวไป ได้คิวแล้ว
เด้ มันนั่นวางพอดีใช่ล่ะ
นี่ก็เลย
บ่ท่านได้บอกทรงผมเด้
ไปรับเหลิมมาบอกคุณนี่
ไม่อันโมนมาทรงอะเด
ไปพี่น้อง ไปรับเข้าร้านก่อน
ผัวฉันตัดผมแล้วเธอก็จะอยากผัวฉัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
<laughs> ไปเลยค่ะ เออ อะเด
เอาคือว่าแหล่ว่ะ
เอาพวน เริ่มตากแดดว่าซ้ำอันไอบอลอยู่ในโฮม
ไอ้คือแหล่
รออยู่ข้างนอกนะคะ เพราะว่าอิ่มมาก
อยู่ในหัว
<laughs>